ให้เรื่องลงทุนเป็นเรื่องง่ายทำได้แค่ปลายนิ้ว ด้วยแอปพลิเคชัน Profita by LH Bank ตอบโจทย์ทุกความต้องการที่หลากหลาย คัดสรรกองทุนเด็ดจากทุกบลจชั้นนำมาเพื่อคุณ พร้อมกองทุนแนะนำจากทีม LH Bank Advisory ให้คุณเปรียบเทียบกองทุนพร้อมกันได้มากถึง 15 กองทุน จะซื้อขายสับเปลี่ยนก็สะดวก สามารถตั้งวินัยการลงทุนได้ด้วยระบบ DCA พร้อมข้อมูลกองทุนและผลการดำเนินงานย้อนหลังที่ช่วยให้คุณวิเคราะห์ได้อย่างมืออาชีพ สรุปภาพรวมพอร์ตแบบมือโปร พิเศษด้วยฟังก์ชัน ROBO ADVISOR ตัวช่วยวางแผนให้คุณไปถึงเป้าหมายทางการเงิน เพียงดาวน์โหลดและลงทะเบียนก็พร้อมใช้งานได้ทันที สำหรับลูกค้าใหม่ยืนยันตัวตนที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสณร้าน 7-Eleven ทั่วประเทศ ช่วยให้ทุกจังหวะลงทุนเป็นเรื่องง่าย ลงทุนแบบมือโปร ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ Profita by LH Bank กำไรชีวิตพร้อมชีวิตมีกำไร